ก็มาต่อกันใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับ โอเค part นี้เรามาทำอะไร
ฟาร์มกระบองเพชร
โอเคนะฮะ ฟาร์มตะบองเพชร
อย่างแรกนะ คือนอน ใช่
ไปนอน
คือการนอน
เอาฝ้าหายไปไหนวะ
ไปจากแล้วโอ้ยัง
เฮ้ยลุก เฮ้ย
โอ้ย ว้าว
อยู่ไหนวะ
ในกล้องนะอย่าบอกหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
อันนี้จะเป็นฟาร์มของเวทที่เอา EXP ไหม ใช่ไหม
หา
โคตรยิงเลย
เอ้าอะไรแล้ว อุ้ย creeper
เฮ้ย
creeper อยู่
อย่านะ
ตามกูอยู่ ดูดิ creeper นี่ไง creeper เบล
ดูนี่ไงมันระเบิดไอ้
<laughs> มันมาแล้ว
นี่ไอ้ ค่าอย่ามันระเบิดเด็ดขาด
เบล
ดูสเต็ป
ล่อมาก่อน นี่ เขาบอกว่าหญ้าเนี่ยสามารถป้องกัน creeper ได้ถ้า
เจ๊อยากทดลองเลย
creeper มันมองไม่เห็น
เบื่อไม่มองเห็นนั่นเลย
ต้องเอารั้ววางข้างบนไหม
ใช่ต้องเอารั้ววางข้างบน
ทุกอันเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้ดิมันควรจะเป็นแบบนี้เว้ย มันควรจะผ่ากลางแบบนี้เว้ย
อ๋อ
เป็นรูปบวกอ่ะเห็นไหม
อ๋อ พอมันโตปุ๊บมันชนเสานี้เดี๋ยวมันก็ร่วงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่แบบเนี้ยเป็นรูปบวก
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาไม้มีอีกไม่เป็นไร
อ๋อ
ถึงยากเลยตอนนี้แหละคือถ้าไม่วางกระบองเพชรเผื่อแบบเอาแบบเขาเรียกอะไรวะ กะไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ <laughs>
ทีเดียว
รั้วมา
นี่หรือ คือเดี๋ยวรั้วหาเพิ่มก่อน ไม้ไม่ได้ตัด คนเราต้องการไม้สนอะ
เอิ่ม วางดิเออ
รั้วมีเท่าไหร่อ่ะ
มีเท่านั้นแหละ
เป็นวางเยอะกว่าเราเปล่า
อ่ะแน่
ว่า
ชึบ ชึบ ชึบ
ทำไมมันเยอะจังวะหน่อยจี นี่ไงเสร็จแล้วชั้นที่หนึ่ง
โอเค
ว้าว ก็มันก็เยอะนะ นับดูดิเจ๊ว่ามันเขียนคือยาวสี่เอ้ยกว้างสี่ใช่ไหม
นับเอาสิ
แต่ยาวเท่าไหร่ยาว 7 4 คูณ
ครับเผื่อ
7เท่าไหร่วะ ฟังครับ4 คูณ 7เลย
แล้วก็สร้างสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นแบบนั้นในอนาคตแต่ตอนนี้อยากสร้างชั้นสองชั้นก่อน
อ่าฮะ ชั้นสองชั้น
บ้านต่อไปสร้างอะไรดี ไม่ต้องเผา ทำเตาเผาเพื่อว่า ในบ้านเนี่ย ในบ้านไม่มีอ่ะเนาะ นี่ในบ้านมีถึงบ้านมีมันก็ไม่อยู่ในบ้านอ่ะไม่นานเดี๋ยวดู ต่อหินนอกเลย นี่เลยอ่ะ
ไปหา เดี๋ยว
นี่นี่ นี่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 
กูไปหาตัดไม้เพิ่มก่อน
นี่ไหม โอ้ย
ก็เป็นว่าคลิปนี้มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ